โดยก่อนหน้านี้ที่เราได้เห็นช่วงระยะเวลาการเจริญเติบโตของเกาลัก เมื่อเกาลักออกดอกออกผลนะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนค่ะ จากผลเกาลักสีเขียวๆ ผลก็จะเริ่มเปลี่ยนสีค่ะ
นี่คุณลุงบอกนะคะว่าต้นที่เดินผ่านมานี่ก็คือใกล้สุกแล้วค่ะ แต่ยังไม่สุกเต็มที่ นี่เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินเข้าไปดูอีกค่ะ ว่าตรงต้นเกาลัดที่สุกแล้วจะอยู่ตรงไหนค่ะ
像这个都已经
โอ้
โอ้เกาลัดหล่นลงมาเลย
คือเรียกได้ว่าอันนี้คือแก่เต็มที่เหรอคะ
ค่ะสุกเต็มที่แล้ว
อันนี้สุกเต็มที่แล้ว
像这这种这都这都已经。
อ๋อ
อ่า
คุณหนุ่มคะแล้วถ้าตัวผลของเกาลัดมันสุกเนี่ยค่ะมันจะสุกเป็นยังไงอะคะ
ตัวปากเกาลัดที่สุกแล้วมันจะพองนิดหนึ่ง
ค่ะ
อ่า มันจะมีลักษณะอ้วน แล้วก็ปากจะ
อืม
จะ จะแตกออกมา
ค่ะ
เป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ
อ๋
อ่า แล้วสีตรงบริเวณรอบมันก็จะเป็นสีออกน้ำตาลเข้ม
อ ค่ะ
ครับ ส่วนตัวเนี้ย
อืม
เริ่มที่จะสุกแล้ว
ค่ะ
อ่า จะมีลักษณะมีเริ่มมีสีน้ำตาลบ้างแล้ว
嗯，你这你这它这个这开这开头
อืม
อ่าแล้วมันก็เริ่มมีลักษณะแตกออกมาบ้างแล้ว
这个这都这都熟了，嗯。
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่ ยังไม่แตกออกมา ก็คือตัวเนี้ยสุกแล้ว แต่ตัวเนี้ยยังไม่สุก
ค่ะ
ครับ
ลักษณะของต้นเกาลัดที่มีผลสุกเต็มที่นี้นะคะ ผลของเขาจะเริ่มเปลี่ยนสีจากสีเขียว มีหนามแหลมๆคมๆนะคะ ก็จะเริ่มเป็นผลสีน้ำตาลอ่อนๆบางส่วน และกระเปาะของผลก็จะค่อยๆปริปากออกมาค่ะ
คุณลุงก็กำลังจะโน้มกิ่งนะคะที่มีผลเกาลัดเนี่ยที่สุกมากๆมาให้เนนดูคือตอนนี้โอ้ นี่ค่ะคือคุณลุงเขา
看，
ดึงตัวเมล็ดเกาลัดนะคะที่อยู่ในในผลมาให้ดูคือมันจะค่อยๆหลุดออกมาค่ะถ้าเราใช้มือดึงออกมาอ๋อ
你看，这里这里还有一个，还有一个，你看，那你这还这里还有一个，
ค่ะ อ๋ออันนี้คือยังข้างในนั้นยังไม่สุกแต่อันนี้สองเมล็ดนี้คือถือว่า
来，来，
สุกเต็มที่แล้ว
อันนี้คือสุกเต็มที่แล้วอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
基本上一大都都都拿来了，
เขาบอกว่าอะไรคะ
像这个都成熟了，
อันนี้ก็คือสุกแล้วหยิบลงมาได้เลย
สุกแล้วหลุดออกมาได้แล้ว อา
อ๋ออันนี้อันนี้ก็คือสุกแล้วออกมาได้
啊，好，你找找不着，
แนนหยิบออกมาเลย
โอ้
啊好。
นี่ค่ะ นี่อันนี้เป็นผลที่เอ่ออยู่ในต้นที่เกือบจะสุกเต็มที่แต่มีอยู่ผลหนึ่งค่ะที่สุกสุกเต็มที่แล้วพอจะดึงเอาลงมาให้เราดูได้เป็นตัวอย่างก็คืออันนี้จะเป็นแบบสีน้ำตาลเอาแดงๆนะคะ แล้วอย่างต้นนี้มันอีกสักกี่วันเขาถึงจะเก็บได้
ประมาณประมาณสามวัน
嗯，
ประมาณ
นะคะ
在
สามวัน
สามวัน
三天以后，基本基本上全部都都
ถ้าโดยทั่วไปก็คือประมาณสามวันเดี๋ยวมันก็จะหล่นลงมาแล้วค่ะคือหล่นลงมาแบบนี้เลย
อ๋อ ค่ะ
嗯，
หล่นลงมาที่พื้นเลยให้
หล่นลงมาที่พื้น
อ๋อลงลงมาที่
เราเก็บ
都都。
พื้น ในต้นหนึ่งนะคะก็จะเห็นแบบหลากหลายช่วงนี่อย่างอันนี้ก็จะแบบ เห็นว่าปากเริ่มเปิดแล้วแต่ยังไม่สุกแต่บางอันนะเป็นผลเปล่าๆแล้วโดยเมล็ดเนี่ยก็จะร่วงหล่นลงมาใต้ต้นของเกาลัดนะคะ
พอเกาลักปลีปากออกมาแล้วนะคะ ชาวสวนจะไม่เด็ดผลเขาค่ะ แต่พวกเขาจะรอเวลาปล่อยให้ผลเกาลักนั้นร่วงตกลงมาเองค่ะ ถ้าเราเก็บเขาลงมาก่อนเวลานะคะ รสชาติของเกาลักนั้นก็จะไม่หวานไม่อร่อยนั่นเองค่ะ
นี่ไงคะต้นเกาลัดที่สุกแล้ว
ค่ะคือตอนนี้นะคะคุณยีก็พาแนนมาดูต้นเกาลัดที่สุกพร้อมเก็บเกี่ยวค่ะ ซึ่งบรรยาบรรยากาศใต้ต้นไม้ต้นเกาลัดต้นนี้นะคะ ก็คือจะมีผลเกาลัดนะคะสุกก็คือร่วงลงมา
จะค่อยๆเปิดอะค่ะ พอเปิดเยอะๆบางทีมันหล่นลงมาก็คืออาจจะแบบมีแต่เม็ดหล่นลงมา
ค่ะ
คือเปิดกว้างๆ
อืม
แล้วก็ เม็ดมันก็จะหล่นลงมาเอง แต่บางเม็ดก็จะหล่นลงมาอย่างนี้เลยทั้งอันนะคะ
ค่ะ อ๋อ ก็คือมันยังมันยังแหลมอยู่เหมือนกัน อันนี้คือต้องถือระวังระวังอะค่ะ เพราะว่าตัวขนตัวหนามของเขาอะค่ะ ที่อยู่รอบตัวรอบผลเลยอะคือมันจะแหลมมาก แต่พอเขาสุกแล้วก็จะแบบแหลมน้อยกว่าตอนที่มันสดสีเขียวๆใช่ไหมคะ
ค่ะ จะจะแหลมน้อยลงนิดนึง เหมือนมันจะอ่อนลงอะค่ะไม่ค่อยแข็งมาก
ค่ะ อืม นี่ อันนี้วางได้แต่ถ้าแบบเป็นสีเขียวๆตอนแรกที่ยังไม่สุกอะค่ะ คือเจ็บมาก
เกาลักนั้นมีผลกลมๆ โดยในหนึ่งผลจะมีส่วนประกอบที่จะเป็นหนามแหลมๆอยู่ภายนอก และถัดไปจะเป็นชั้นเปลือก เป็นกระเปาะแข็งๆ เพื่อเอาไว้ห่อหุ้มเมล็ดเกาลักอยู่ภายในค่ะ
ค่ะ ปกติแล้วผลของเกาลัดเนี่ยค่ะ จะมีทั้งหมดกี่เมล็ดที่อยู่ข้างในนั้น
เอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นสามเมล็ดแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ในหนึ่งผลของเกาลักนั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเมล็ดเกาลักอยู่ประมาณสามเมล็ดค่ะ นอกนั้นก็จะมีสองเมล็ด หนึ่งเมล็ดตามแต่ธรรมชาติ และเมื่อปริมาณของเมล็ดเกาลักที่อยู่ในผลนะคะ มีจำนวนมากน้อยต่างกัน ดังนั้นลักษณะของเมล็ดก็จะมีรูปทรงที่แตกต่างกันด้วยค่ะ อย่างเกาลักที่มีสามเมล็ดนี้ เมล็ดตรงกลางจะแบน อีกสองเมล็ดที่ประกบข้างจะมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลม คือแบนข้างและกลมข้างนึงค่ะ ส่วนเกาลักสองเมล็ดจะมีแบบที่กลมข้างแบนข้าง หรือบางผลนะคะ ก็กลมทั้งสองเมล็ดเลยล่ะค่ะ
อันนี้เป็นเกาลัดนะคะ ที่มีเมล็ดเกาลัดเนี่ยอยู่สองเมล็ดค่ะ อยู่ข้างในผลเขา ซึ่งลักษณะของตัวฝักเขาเนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากับตัวที่มีเมล็ดสามเมล็ดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าพอกลายมาเป็น เอ่อ มีเมล็ดเกาลัดเพียงแค่สองเมล็ด ดังนั้นเมล็ดมันจึงดูจะใหญ่ๆขึ้นมากว่าปกติใช่ไหมคะ
ค่ะ ขนาดมันจะใหญ่กว่า มันก็เลยมีได้แค่สองเมล็ด
อืม อ๋อ
สำหรับเกาลักหนึ่งเมล็ดนั้นนะคะ จะมีเมล็ดกลมๆอวบๆอ้วนๆ ซึ่งจะพบน้อยมากค่ะ และนอกจากเกาลัดที่เรากินกันทั่วโลกลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ยังมีบางสายพันธุ์ที่มีลักษณะผลแตกต่างกัน อย่างพันธุ์ฮอสเชสนัทปลูกมากในทวีปยุโรป ผลจะมีหนามไม่แหลมคม และภายในจะมีเมล็ดขนาดใหญ่ หนึ่งถึงสาม เมล็ด ทรงกลมบ้างเบี้ยวบ้างปนๆกันไปค่ะ มีรสชาติฝาดฝาดขมขมๆ จะไม่นิยมเอามาทานนะคะ แต่จะนิยมเอาไว้เลี้ยงม้าค่ะ หรือว่าเป็นอาหารของสัตว์ต่างๆนะคะ เช่นกระรอกค่ะ และขนาดของเมล็ดนะคะที่ทั้งใหญ่แข็ง และก็มีความสวยงามนี้ จึงถูกนิยมนำมาใช้ทำเป็นของเล่นให้เด็กๆ เล่นเป็นเกมกีฬา หรือแม้แต่ตกแต่งเป็นตุ๊กตาเกาลัดหน้าตาน่ารักน่ารักค่ะ เกาลัดชนิดนี้ก็ยังนิยมนำไปผลิตเป็นเครื่องสำอาง สบู่ และครีมกันแดด นอกจากนั้นนะคะลำต้นของต้นเกาลัดก็ยังเป็นไม้ที่ทำเฟอร์นิเจอร์ใช้งานได้หลากหลายชนิดอีกด้วยล่ะค่ะ และส่วนรสชาติของเกาลัดดิบที่นี่นะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบไหนกลับมาชิมพร้อมกับแนนได้ช่วงหน้าค่ะ
เดี๋ยวลองชิมดู อืมฟันจะหัก <laughs> กรอบมาก